หัวข้อ เก้าจุดสอง จุดแบ่งของส่วนของเส้นตรงตามอัตราส่วนที่กำหนดให้นะครับ หาจุดแบ่งของส่วนของเส้นตรง นะครับ ตามอัตราส่วนที่กำหนดให้ หัวข้อแรกครับ วงเล็บหนึ่ง จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดนะครับ นะโจทย์กำหนดจุดสองจุดมาให้คือจุด พี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง เป็นคู่ลำดับ กับจุด พี สอง เอ็กซ์ สอง วาย สอง นะครับ เป็นคู่ลำดับ จงหาจุดกึ่งกลางนะครับของเส้นตรง พี หนึ่ง พี สอง ลักษณะนี้ จุดกึ่งกลางก็คือเอาคู่ลำดับนะครับนะ เอาคู่ลำดับ x มาบวกกันหารสองนะครับนะบวกกันหารสอง นะครับ เอาคู่ลำดับ y ก็มาบวกกันหารสองนะครับบวกกันหารสองลักษณะนี้ นะครับ ก็จะได้นะครับจุดกึ่งกลางของ พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับจุดกลางของ พี หนึ่ง พี สอง ก็คือ นะครับเอามาบวกกันหารสองลักษณะนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะ สมมุติว่าผมมีจุดสองจุดนะครับ ก็คือจุดลบสามห้านะครับกับสองแปดนะครับลักษณะนี้ จะหาจุดกึ่งกลางของมันทำยังไง นะครับจุดกึ่งกลางแล้วก็เอามาบวกกันหารสองนะครับเหมือนที่บอกเมื่อกี้นี้ ก็คือเอาลบสามมาบวกสองนะครับนะ หารสอง เอาห้าบวกแปดนะครับแล้วก็หารสองซะ ก็จะออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับกับสิบสามส่วนสองนั่นเอง นะครับก็ได้จุดกึ่งกลางคือลบหนึ่งส่วนสองกับสิบสามส่วนสองลักษณะนี้นั่นเอง นะครับได้จุดกึ่งกลาง เรียบร้อย นะครับไม่มีอะไรยาก ต่อมาที่สองครับ แบ่งเส้นตรงที่ลากเชื่อมจุด พี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง และ พี สอง นะครับ เอ็กซ์ สอง วาย สอง เป็นอัตราส่วน A ต่อ B นะครับก็จะได้ เอาจุดเริ่มต้นมาวางครับนะครับสมมุติว่าให้จุด พี หนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้น นะครับก็จะได้ เอ็กซ์ หนึ่ง วาง อัตราส่วนเนี่ยนะครับนะ พี หนึ่ง ต่อ พี สอง เขาบอกเป็นอัตราส่วน A ต่อ B นะครับนะตรงนี้ N A ตรงนี้ B นะครับ นะครับถ้าให้จุด พี หนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นลักษณะนี้ อัตราส่วนนะครับนะจุดแบ่งนะครับที่แบ่ง นะครับที่แบ่งเป็น A ต่อ B เนี่ยนะครับก็เอาจุดเริ่มต้นวาง คู่ดับจุดเริ่มต้นก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง เอา เอ็กซ์ หนึ่ง วาง จากนั้นเอาอัตราส่วนนะครับนะตัว พี หนึ่ง ไปถึงจุดกึ่งจุดที่เราต้องการนะครับก็คือ A วาง แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดนะครับนะตัวนี้คือทั้งหมด ก็คือ A บวก B คูณด้วยนะครับนะจุดปลายลบจุดต้นนะครับนะปลายลบต้น นะครับนะเอาต้นวางนะครับนะต้นวาง บวกด้วยอัตราส่วนนะครับนะ ต้นบวกด้วยอัตราส่วนนะครับอัตราส่วน คูณด้วยปลายลบ